สวัสดีครับสำหรับการใช้งานเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้นนะครับ โดยใช้ Arduino ก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับสำหรับเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและก็ความชื้นนะครับ มีอยู่หลายตัวนะครับ ที่จะมาแนะนำจะเป็นการใช้งานอยู่ สาม ตัวนะครับ ก็คือ ตัวนี้ DHT หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตัวต่อมาก็คือ DHT สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ตัวสุดท้ายก็คือ DHT สองสอง นะครับ เซ็นเซอร์ทั้ง สาม ตัวเนี่ย ก็ต่อโค้ดเดียวกันเลยนะครับ ลองมาดูวิธีการต่อใช้งานนะครับ ก็ต่อดังรูปนะครับ ขา หนึ่ง เป็นขา วี ซี ซี นะครับ แล้วก็ขา สอง เนี่ย เป็นขา Data นะครับ แล้วก็ขา สี่ เป็นขากาว แล้วเราก็จะใช้ R นะครับ ค่า สี่จุดเจ็ด เค เนี่ย ต่อระหว่างขา หนึ่ง กับขา Data นะครับ เป็น pull up ไว้นะครับ สำหรับการต่อ DHT สองหนึ่ง ตัวนี้ครับ จะมี สาม ขานะครับ จะมี สาม ขา แล้วก็ต่อสีแดงก็คือไฟบวกนะครับ สีดำก็คือกาวนะครับ แล้วก็สีเหลืองนะครับก็คือสาย Data นะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็ดาวน์โหลด Library นะครับ จากลิงก์นี้เลยนะครับ เปิดมานะครับก็จะเห็นโฟลเดอร์ DHT หนึ่งหนึ่ง นะครับ เราก็จะติดตั้ง Library ตัวนี้นะครับ ให้กับ Arduino เรา โดยเข้ามาที่ Document นะครับ แล้วก็ Arduino แล้วก็ Library ครับ แล้วเราก็ลากโฟลเดอร์นี้มา โอเค เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เปิด Arduino เราขึ้นมา เสร็จแล้วนะครับ เราก็ก๊อปโค้ดนี้ลงไปครับ เสร็จแล้วก็วางนะครับ โอเค แค่นี้ครับ เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่ผมจะอัปโหลดโค้ด ผมขอต่อวงจรก่อนนะครับ ก็คือเดินสายตามรูปนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วครับ ผมก็จะอัปโหลดโค้ดผมลงไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาคลิกที่ Serial Monitor นะครับ เพื่อดูผลลัพธ์นะครับ ครับ ก็จะเห็นว่านะครับ เราสามารถดึงค่าความชื้นนะครับ แล้วก็อุณหภูมิเป็นองศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็อุณหภูมิแบบองศาฟาเรนไฮต์นะครับ ออกมาได้แล้วนะครับ เพียงแค่โค้ดไม่กี่บรรทัดนะ ผมก็จะ ผมก็จะเอาตัวนี้นะครับ ไปเปลี่ยนแทนเลยนะครับเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเปิดดูนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ เราสามารถวัดอุณหภูมิได้ทันทีนะครับ โดยที่ไม่ต้องแก้โค้ดนะครับ โอเค เสร็จแล้วผมจะลองอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัว ดี ที DHT สองหนึ่ง นะครับโอเค ก็จะเห็นว่านะครับ เซ็นเซอร์ผมก็สามารถทำงานได้ถูกต้องนะครับ โดยที่โค้ดยังเหมือนเดิมนะครับ ครับก็หวังว่าตัวอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆคงจะสามารถดึงค่าอุณหภูมินะครับ แล้วก็ค่าความชื้นนะครับ ออกมาจากเซ็นเซอร์อุณหภูมิและความชื้นนะครับ ได้ด้วยความรวดเร็วนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ